พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุเยดชมหาราชบรมนาบพิษทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยานสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญ เป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง ทิฐิทะลุมิติมายาตอนที่57ผัสสะอายตนะเอาล่ะนักเดินทางทั้งสี่มากันครบแล้วเตรียมเดินทางกันต่อได้ก่อนพายุทรายลูกใหม่จะมา ยังต้องเดินทางต่ออีกเหรอเนี่ยโอ้ยข้าหิวจะแย่แล้วเดินก็ไม่ไหวแล้วด้วยไม่ต้องห่วงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเองฮ<า>เชิญนักเดินทางทั้งสี่ออกเดินทางได้อืมค้าชื่อตาค้าชื่อหูค้าเชื่อจมกูกค้าชื่อลิ้น ข้าชื่อกายข้าชื่อใจเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราแบิไปเรื่อยเราไม่เมื่อยเราไม่เมื่อยอ๋อพี่แท้พี่พี่หุ่นก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เองแล้วพวกหุ่นจะพาพวกเราไปที่ไหนกันแน่เนี่ยท่านอายตนะเจ้านายของข้าให้มารับพวกเจ้าไปที่นู้น ที่โน่นคือที่ไหนและต้องเดินทางอีกไกลไหมก็ข้างหน้าโน่้นไงข้างหน้าน่นเหรอหรือโน่นหรือว่านูโนนน้นนูนเฮ้ยมีแต่เข็มทองละมั้งที่คุยกับเป้าหุ่นรู้เรื่องดูเจ้าหุ่นที่แบกเจ้าปันสิใช้ตั้งสองตัวยังเดินอยู่ข้างหลังโน่นช้ากว่าเพื่อนเลย รอข้าด้วยพวกเจ้าจะรีบไป<อ>ไหนกันเดินรอกันบ้างสิหนักหลือกินอ่ะข้าก็ไม่ไหวเหมือนกันข้าจะตกแล้ว ชมัดเลยแค่เดินคนเดียวค่าก็จะเป็นลมแล้วนี่ยังต้องมาแบกเจ้าหุ่นอีกเมื่อวานยังมีความสุขนั่งกินสละเปาอยู่เลยวันนี้ทุกขซะแล้วเฮ้ยความสุขนี่มันไม่เที่ยงเลยจริงๆเฮ้ยดูตปันสิบ่นไม่อยู่เลยถึงแล้วเจ้านายถึงแล้วเหรอดีมาก ขอต้อนรับนักเดินทางทั้งสี่ขึ้นมาที่นี่ได้เลยอ้า,อาวแล้วนั่นเจ้าหุ่นจมูกของข้าเป็นอะไรไปเนี่ยไหนดูสิดูสิฮะไม่เป็นไรแล้วละ่ะแค่เหนื่อยเมือ่อยล้าน,นิดหน่อยเองคอ,อยยังชั่วหน่อยถ้าเจ้าหุ่นต้องเป็นอะไรไปเพราะข้าข้าคงรู้สึกผิดแย่เลยนั่นสิขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้นะเจ้าหุน่นขอบคุณนะ พวกเจ้านี่นิสัยดีนะรู้จักขอบคุณคนที่ช่วยเหลือด้วยแล้วเจ้าล่ะขอบคุณข้าหรือยังที่ข้าช่วยแบกเจ้ามานะขอบคุณนะขอบคุณแต่ว่าข้าว่าตัวเจ้าหอมน่ากินเีอ่ะ<ด>เฮ้ยไม่เอาไม่ให้กินเฮรานักเดินทางทั้งสี่ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วข้าจะพาไปเดินชมเมืองกันจริงหร,งร เาหุ่นตาหูจมูกลิ้นกายใจเฝ้ากำแพงเมืองไว้นะรับคำสั่งและทำการขอรับจ,บจ<า>ุดหดเอาละไปกันเถอะอุ้ยต,ตัวอะไรน่ารักจงังอ๋พวกกาลาปะนะเป็นประชากรแห่งเมืองนามารป าว่าพวกท่านสองคนหน้าตาคุ้นๆน,นะใช่ๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนอืมก็เห็นในนี้ไงล่ะเฮ้ยนี่เจ้าหยีงเอาออไปตอนออไหนเนี่ยจริงด้วยหน้าเหมือนในวงล้อนี้เลยว่าแต่ทำไมพวกท่านถึงรู้ว่าพวกเราจะหลงทางอยู่กลางทะเลทรายล่ะฮอ่ม <c oughs> ลับๆหล่อ <c oughs> ไม่ละ <c oughs> เพราะความฉลาดของเจ้าหุ่นทั้ง6ที่ข้าคิดค้นขึ้นมายังไงล่ะเป็นไงข้าเก่งแล้วสิ <laughs> ความจริงก็คือเวทนาทรงข่าวมาบอกว่าจะมีนักเดินทางทั้ง4ี่มุ่งหน้ามาที่นี่ตัางหากเลยบทรทไปบอกเขาทำไมกันเล่าเอ๊ะท่านผัรษะรู้จักท่านเวทนาด้วยหรอขอรับเวทนากับข้ารู้จักกันดีถือได้ว่าถ้าไมมีข้าัรร ก็ไม่มีเวทนาไม่มีสุขเวทนาทุกเวทนาอาทุกข,ข,ขมะสุข,ขเวทนาแต่ถ้าไม่มีค่าอายะตะนะหรือบางคนก็เรียกว่าสลายะตะนะก็ไม่มีเจ้าเหมือนกันนั่นแหละเจ้าผัสสะ <c oughs> เออก็จริงนะพวกเราเป็นความสืบต่อร้อยเรียงกันเป็นเหตุเป็นผลต่อกันเมือนสายโซ่นั่นแหละพวกท่านสองคนดูสนิทสนมกันมากอย่างกับพ่อลูกกันเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพี่น้องกันตั้งหากจริงๆอายยอะตอนนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับข้าน่ะเราสองคนมีหน้าที่ดูแลสอดส่องเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในเมืองและนอกเมืองนี้ยังไงล่ะแต่ข้าทำงานมากกว่าเจ้าเยอะเฮ้ยข้ายอมเจ้าเรียกว่าเราสองคนร่วมมือกันทำงานก็แล้วกันแต่ข้าร่วมมือเยอะกว่าพวกเจ้าอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าพวกเราทำงานกันยังไงอยากรู้เจ้าครับ เจ้าพูดก่อนเลยภัสสะก่อนอื่นมารู้จักความหมายของภัสสะกันก่อนผัสสะหรือเรียกว่าสัมผัสแปลว่าความกระทบแต่ในความหมายที่ข้าจะอธิบายนี้ผัสสะหมายถึงการกระทบกันของอายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณอายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณม่แต่คำชวนงงอีกแล้วสิ ใจเย็นๆสิศิลาฟังท่านผัสสะอธิบายต่อก่อนสงสัยต้องเปลี่ยนสถานที่จะได้นึกภาพตามง่ายหน่อยเฮ้ยอย,อยู่ๆเรามาที่นี่ได้ไงเนี้ย,อยเอาละมาทำความเข้าใจผัสสะกันต่อขายกตัวอย่างผัสสะแบบง่ายๆให้ก็แล้วกันเจ้านึกภาพตามนะอายตนะภายในคือตาอายตนะภายนอกคือรูปนกมากระทบกัน ก็เกิดความรู้ทางตาคือเห็นรูปนกหูกับเสียงระฆังมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางหูคือได้ยินเสียงระฆังจมูกกับกลิ่นไก่ทอดมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางจมูกคือได้กลิ่นไก่ทอดค่าเข้าใจแล้วให้ข้าอธิบายต่อได้ไหมเจ้าคะโอ้ได้เลยได้เลย ลิ้นกับรสเปรี้ยวมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางลิ้นคือรู้รสเปรี้ยวกายและความเย็นมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางกายคือรู้ถึงความเย็นมาสัมผัสใจกับเรื่องราวที่ชอบมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางใจคือรู้ว่าชอบใจถูกต้องทุกประการนี่แหละคือผัสสะส่วนที่สำคัญมากๆกก็คือวิญญ,ญาณหรือตัวรู้ อย่างเวลาข้าพูดอธิบายแม้จะเสียงดังแค่ไหนแต่ถ้าเจ้าไม่ตั้งใจจะฟังตัวรู้ก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนคนไม่ได้ยินอะไรเลยอย่างนี้นี่นเองต่อไปก็คืออายตนะเมื่อกี้พวกเจ้าคงได้ยินคำนี้จากผัสสะแล้วแต่ข้าจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นเย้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 ดีเลยข้ายัาง,งงงอยู่อายตนะภายในกับอายตนะภายนอกมันมีอะไรบ้างความหมายของอายตนะ คือที่ต่องงละสิอะไรที่ต่อกับอะไรข้าหมายถึงอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกมาต่อกันยังไงล่ะอายตนะภายในก็มีตาหูจม,กกจาากกมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และเรื่องราวต่างๆพออายตนะภายในกับอายัตนะภายนอกมาต่อกันก็จะจับคู่กันแบบนี้ตากับรูปต่อกันหูกับเสียงต่อกันจมูกกับกลิ่นต่อกันลิ้นกับรสต่อกันกายกับสัมผัสคือสิ่งที่มาถูกต้องต่อกันใจกับเรื่องราวต่อกันถึงจะเรียกว่าอายัตอ๋ะอย่างนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะพวกท่านสองคนถึงสนิทกันขนาดนี้เห็นไหมว่าข้าทำงานเยอะกว่าตั้งเยอะนั่นรูปปั้นใหญ่เบิ่มเลยรูปปั้นใครเหรออ๋อท่านนามารูปไงนามารูปข้าเอง นามารูปพวกเจ้ามาถึงกันแล้วเหรอนักเดินทางทั้งสี่นามารูปคือใครกันศิลาและเพื่อนๆจะได้เรียนรู้อะไรในเมืองอันกว้างใหญ่นี้โปรดติดตามในตอนต่อไป